มานะเห็นมานีกำลังหั่นผักเพื่อเตรียมทำกับข้าวเลี้ยงเพื่อนๆเย็นนี้ มานะถามมานีว่าผักที่เธอใช้ปลอดภัยหรือเปล่า เพราะปิติเพื่อนของเรากำลังป่วย และต้องใส่ใจเรื่องอาหารเป็นพิเศษนะ มานีตกใจ แล้วตอบว่าจริงด้วย ฉันลืมไปเลย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าผักที่เราใช้มันปลอดภัยหรือเปล่าอ่ะ จากข้อสงสัยของมานีเราขอเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตรารับรองผักประเภทต่างๆ เพื่อให้มานีและมานะเลือกได้ว่าจะใช้ผักประเภทไหนในการประกอบอาหาร
จะเลือกกินผักให้ได้ประโยชน์และปลอดภัยดูจากอะไรดี ดูได้จากตรารับรอง เพราะตรารับรองมีกระบวนการในการตรวจสอบ ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง แล้วมีกี่ตรา ตราเหล่านั้นจะเชื่อถือได้หรือไม่ จากการสำรวจของเราพบตรารับรองของผักในประเทศไทยจำนวน สิบเอ็ด ตรา เราจะพาไปดูตรารับรองเหล่านั้นกัน เราแยกประเภทของตรารับรองได้ สาม ประเภทคือ ตรารับรองผักปลอดสาร ตรารับรองผักไร้สาร และตรารับรองผักออร์แกนิก โดยสารเคมีที่เกี่ยวข้องมี หก ชนิดคือ ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลง สารกำจัดวัชพืช สารกำจัดเชื้อรา ฮอร์โมนสังเคราะห์ หรือสารเร่งการเจริญเติบโต และเมล็ดพันธุ์ จี เอ็ม โอ เริ่มที่ประเภทที่หนึ่ง ผักปลอดสาร ผักปลอดสารคือผักที่มีสารเคมีในกระบวนการผลิต ในปริมาณที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย โดยใช้สารเคมีจำพวกยาฆ่าแมลงและสารกำจัดวัชพืช ประเภทที่สอง ผักไร้สาร ผักไร้สารคือผักที่ไม่มีการใช้สารเคมีใดๆ และไม่ใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์ แต่สามารถใช้เมล็ดพันธุ์ที่ดัดแปลงพันธุกรรมได้ ประเภทที่สาม ผักออร์แกนิก ผักออร์แกนิกคือผักที่ไม่ใช้เมล็ดพันธุ์ดัดแปลงพันธุกรรม รวมทั้งให้ความสำคัญกับระบบนิเวศ หรือระบบสิ่งแวดล้อมโดยรวม ทั้งดิน น้ำ อากาศ และองค์ประกอบอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต หากระบบนิเวศมีการปนเปื้อนสารเคมี ก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตในระบบ รวมทั้งตัวมนุษย์เองก็จะได้รับผลกระทบเช่นกัน เมื่อเราเปรียบเทียบผักทั้งสามประเภทแล้วจะเห็นว่าผักออร์แกนิกเป็นผักที่ปลอดภัยมากที่สุด เนื่องจากไม่มีการใช้สารเคมีในกระบวนการผลิต ต่อด้วยผักไร้สาร และผักปลอดสารตามลำดับ หลังจากได้รู้จักประเภทของผักแล้ว เรามาทำความรู้จักกับตรารับรองของผักทั้งสามประเภท ที่จะใช้เป็นเครื่องมือสำคัญในการเลือกผักให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ประเภทที่หนึ่ง ตรารับรองผักปลอดสาร ตราเหล่านี้สังเกตได้บนบรรจุภัณฑ์ของผัก ได้แก่ตรา จี เอ็ม พี ย่อมาจาก Good Manufacturing Practice คือตรารับรองมาตรฐานโรงงานที่ดี ตรา เอช เอ ซี ซี พี ย่อมาจาก Hazard Analysis Critical Control Point คือตรารับรองกระบวนการผลิตที่ดี ตรา จี เอ พี ย่อมาจาก Good Agricultural Practice คือตรารับรองมาตรฐานสินค้าที่ออกโดย มกอช ประเภทที่สอง ตรารับรองผักไร้สาร จากการศึกษาข้อมูลณปัจจุบันของเราพบว่ายังไม่มีตรารับรองผักประเภทนี้ ประเภทที่สาม ตรารับรองผักออร์แกนิก ตราออร์แกนิกไทยแลนด์ ออกโดยสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือมกอช ตราไอโฟม ออกโดยสำนักงานมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ตรารับรองผักออร์แกนิกในระดับนานาชาติ ตราระบบเกษตรอินทรีย์สหภาพยุโรป ตราระบบเกษตรอินทรีย์ไอโฟม ตรารับรองผักออร์แกนิกในต่างประเทศ ตรารับรองระบบเกษตรอินทรีย์ประเทศแคนาดา สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมนี และสหรัฐอเมริกา เพียงแค่เราใช้เวลาไม่กี่นาที ก็สามารถศึกษาข้อมูลของตรารับรองเหล่านี้ และช่วยให้เราเลือกผักที่ปลอดภัยจากสารเคมีมากยิ่งขึ้น